ยี่สิบเก้าพอดีบ่ พ่อแพ้กันได้กางเกงนี่แล้วว่ากลับบ้าน
ไป แพ้ป๋าเตี้ยมาเลยนัดก่อน นี่แก้มือ ดมขยับให้จังหน่อยเออ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับทางเพจตะกร้อไฟเตอร์ของเรานะครับมาดูตะกร้อเดี่ยวเวทเล็กๆนะครับฝั่งที่หันหลังนี่เป็นน้องใหม่ของค่ายสะพานแพงนะครับเด็กปั้นของปาหมานนะครับน้องบี้สะพานแพงนะครับเดี่ยวกับนักเตะตัวเก๋าอย่างป๋าเตี้ยพระรามสามนะครับ ฝั่งนี้นะครับเสิร์ฟแปรข้ามฟรีนะครับส่วนได้ทุกจังหวะนะครับส่วนฝั่งตาฝั่งป๋าเตี้ยพระรามสามนะครับเสิร์ฟหลังเท้าล่าง ข้าง ถนัดแล้วก็ไป ซ้ายข้างไม่ถนัดได้นะครับแต่ข้ามฟรีสไตล์ด้วยกันนะครับ
ขยับรถให้หน่อย ออกไม่ได้แป๊บนึงได้ไหม หรือว่าจะพัก
จะไปไหน
จะออกแล้ว
โอ้จะรีบไปไหนเล่นคู่นี้ก่อน
ออกแล้วเพราะว่า
เออคู่นี้ก่อน หัวก้อยคู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวไป จะรีบเออจะหอบเงินไปไหน ได้แล้วหนีเหรอ
ไม่ ไม่ได้ทำ
เนี่ยได้แล้วหนีไม่ได้เขาบอกเออรอก่อนหัวก้อยคู่หน้าทุ่มไปเลยหมื่นหนึ่งเออ
เอาแล้วเมียจะกลับแล้วจะไปกินข้าว
อย่าพึ่งเดี๋ยวไลฟ์สดก่อนคู่เดียวพอแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวนน
เดี๋ยวแม่ขยับให้แม่ แม่ขยับให้ อ่าพี่อ่าขยับให้โอเค
จะรีบไปไหนรอก่อนแป๊บเดียว
กลับแล้วกลับแล้ว ไม่เอาแล้วยอมแล้วผมก็
รอก่อนแป๊บเดียว
อยู่กับเจ้ใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกุญแจอยู่ไหนกุญแจอยู่กับเจมเอาเนี่ย
ขยับให้
เข้าสู่เกมนะครับเข้ามาก็พูดคุยทักทายกันได้นะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับคู่นี้เจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับนอกรอบเป็นฝั่งทางด้านของป๋าเตี้ยพระรามสามเอาชนะไปได้อย่างขาดรอยนะครับเพราะว่าทางด้านของน้องบีนี่ รับลูกเสิร์ฟของป๋าเตี้ยพระรามสามไม่ได้นะครับนักตะกร้อเก๋าเกมนะครับผ่านประสบการณ์มาอย่างโชคโชนสำหรับป๋าเตี้ยพระรามสามนะครับส่วนทางด้านน้องบีนี่ ตะกร้อดาวรุ่งนะครับประมาณส่งลงประกวดนะครับป๋าแปงนะครับทีมงานเดียวกันนะครับ เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะสำหรับ เอฟ ซี นะครับของป๋าเตี้ยพระรามสามแล้วก็ทางด้านของสะพานแพงนะครับ ตอนนี้สกอร์เสมอกันอยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งเป็นเวทเล็กๆนะครับตะกร้อน่าจะไม่ถึงยี่สิบนาทีนะครับนี่นะครับเสิร์ฟกินนะครับฝั่งทางด้านของบี้สะพานแพงนะครับขยับขึ้นนำเป็นสองต่อหนึ่งแล้วนะครับ ใช้เวลาไม่เยอะนะครับสำหรับตะกร้อเดี่ยวเวทนี้นะครับ กินที่เกมเสิร์ฟนะครับ ลูกทำอาวุธนะครับ ไม่ต่างกันนะครับป๋าเตี้ยพระรามสามอาวุธหลักๆก็คือลูกกระโดดข้ามเขียวนะครับแล้วก็เหลี่ยมตีหัวเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับบี้ก็พอๆกันนะครับ แถวไหนครับ ตอนนี้ก็อยู่แถวสนามกิ่งแก้วนะครับกิ่งแก้วซอยสามแปดนะครับ อืมป๋าเตี้ยนะครับ รับเสียนะครับฝั่งทางด้านของบีนี่ขยับไปเป็นสามต่อหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าอ่อยไว้หรือเปล่าสำหรับอาทิตย์ที่แล้วนะครับอาทิตย์ที่แล้วเตะนอกรอบราคาซ้อมๆนะครับฝั่งละพันร้อยนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเตะ อยู่ที่ฝั่งละ สามพัน นะครับเพิ่มขยับราคาขึ้นมานิดนึงนะครับ แต้มหนึ่งต่อสามป๋าเตี้ยเสิร์ฟหลังเท้ามานะครับบีบอกว่ารับสบายไหลเข้าไปตีหัวโยงหลังนะครับป๋าเตี้ยรับหนึ่งสองเอ้าอยู่ในท้ายคอร์ดโอ้นะครับ ไม่มีคนยกให้นะครับสำหรับป๋าเตี้ยต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวแล้วนะครับ อยากปะทะแอดมินครับอ่าได้นะครับพี่ป๊อปนะครับอาทิตย์หน้านะครับ พี่ป๊อปกับใครเอ่ยนะครับเตะที่สนามหกแปดก็ได้นะครับวันพฤหัสนี้ผมว่างนะครับพฤหัสหน้านะครับผมว่างนะครับ สามหนึ่งนะครับไปหน้าขวาป๋าเตี้ยรับไหลมาตีหัวเอ้าโดนหลังคานะครับฝั่งทางด้านของบี้สะพานแพงขยับหนีออกไปเป็น สี่หนึ่ง แล้วนะครับ มาวันนี้มาดีสำหรับเกมเสิร์ฟด้านของบี้นะครับ
ล็อกให้เลย
นัดที่แล้วก็แพ้นะครับแพ้แต่นอกรอบวันนี้เป็นคู่ในรายการสำหรับคู่นี้นะครับ สี่หนึ่งนะครับ เสิร์ฟไปตรงหัวนะครับป๋าเตี้ยไหลเข้ามาปาดอาวุธนาดนะครับต้องออกให้สุดนะครับสำหรับป๋าเตี้ยพระรามสามนะครับ แต่ก็เก๋าเกมนะครับ แต่ว่านะครับถ้ายืดเยื้อไปนานๆนี่เป็นรองฝั่งนี้แน่นอนนะครับป๋าเตี้ยอายุอาวุโสนะครับห้าสิบอัพนะครับ กำลังจะมีน้อยกว่าฝั่งนี้นะครับ แต้มหนึ่งต่อสี่นะครับป๋าเตี้ยได้เสิร์ฟหลังเท้ามานะครับ จังหวะแรกไม่ดีจังหวะสองต้องแก้นะครับแปนะครับไปหาป๋าเตี้ยเอ้าไปไหนป๋าเตี้ยนะครับมองไม่เห็นหรือเปล่าหรือยังไงหรือดึงราคาหรือยังไงนะ นะฮะไม่เข้าใจป๋าเตี้ยเหมือนกันนะครับรับลูกง่ายๆฉลับออกหลังไปเลยนะครับ ทีมงานโปลิโอเตะยังครับไม่ได้เตะนะครับวันนี้ไม่มีโปรแกรมเตะนะครับสี่หนึ่งนะครับบีเสิร์ฟไปลูกนี้ลงได้แต้มนะครับได้แค่มองนะครับ เสิร์ฟดีด้วยนะครับไปลงหัวมุมนะครับ แต้มห้าต่อหนึ่งนะครับ ลูกนี้ไปตรงหัวป๋าเตี้ยเปิดออกหลังอีกแล้วนะครับ ขยับไปอีกหนึ่งแต้มเป็นหกต่อหนึ่งนะครับ น่าจะใช้เวลาไม่ถึงสิบห้านาทีนะครับตอนนี้ผ่านไปแล้วหกนาที สกอร์นะครับฝั่งทางด้านของบี้สะพานแพง นำห่างนะครับ หกหนึ่ง นะครับ เสิร์ฟกินกันนะครับเกมนี้นะครับ ป๋าเตี้ยนี่อาวุธเกมเสิร์ฟเขาล็อกไว้นะครับ เสิร์ฟได้เฉพาะหลังเท้าแล้วก็แปข้างไม่ถนัดนะครับ ส่วนฝั่งโน้นเสิร์ฟข้างถนัดนะครับข้ามฟรีสไตล์นะครับมาลูกนี้ลงได้อีกหนึ่งแต้มนะครับขยับหนีไปเป็น เจ็ดหนึ่ง นะครับ โอ้เสิร์ฟดีลงหัวมุมทุกเม็ดนะครับ แต้มเจ็ดต่อหนึ่งนะครับไล่หน้าซ้ายป๋าเตี้ยนะครับลำเลียงเข้าไปลูกนี้ทันไหมขาสั้นโอ้โหนะครับยังได้นะครับ กระโดดถีบนะครับ ป๋าเตี้ยดึงราคาหลายแท้ครับนะฮะก็ว่ากันไปนะครับ <laughs> สวัสดีทางด้านของตั้มนักมวยด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับไม่ได้ดึงนะครับป๋าเตี้ยหลุดไปเองนะครับ แล้วก็โดนล็อกเกมเสิร์ฟนะครับเกมเสิร์ฟไม่มีอะไรนี่นะครับเสิร์ฟหลังเท้าไปง่ายๆไปตรงตัวนะครับเขาไหลเข้ามาเขาก็เล่นง่ายเอ้าตีหัวมาโอกาสทำแต้มป๋าเตี้ยต้องทำให้ได้ครับจังหวะนี้ ปาดมาโดนเกี่ยวอีกแล้วเอ้าขาไปติดตาข่าย <laughs> สลับบี้สะพานแพงนะครับ โอ้นะครับ กระโดดเวอร์นะครับขาไปฟาดเน็ตเกือบขาดนะครับเน็ตนะครับ ทางด้านของป๋าเตี้ยขยับมานะครับเป็นสองต่อหกเหลือสี่แต้มทันนะครับก็พอมีโอกาสนะครับเพราะว่าฝั่งโน้นเป็นตะกร้อที่ยังไม่ผ่านประสบการณ์นะครับเกมล็อกเกมอะไรจะไม่มีนะครับความเก่าไม่มีนะครับตะกร้อดาวรุ่งป๋ามันส่งครับปรากฏเอ้าก้นจำเบ้า นะครับเตะได้แต่ว่าก้นจำเบ้านะครับ อืมนะครับถ้าเป็นนักมวยนะครับก็ต้องดูทรงนะ <laughs> ป๋าเตี้ยต้องเอาทรงไว้ก่อน <laughs> แต้มเจ็ดต่อสองลูกนี้มาง่ายนะครับป๋าเตี้ยไหล ปาดเขียวยาวๆนะครับโดนเกี่ยวซ้ายไหลขวาเข้ามาไปไหนลากปาดเหมือนกันอ้าวข่าวอ่อน <laughs> ไม่รู้ว่าใครหมดก่อนกันนะครับแต่ก็คู่นี้นะ <laughs> ฝั่งทางด้านบี้สะพานแพงนะเริ่มจะออกอาการนะครับถ้าเป็นนักมวยในกรรมการจ้องชนะแล้วนะครับโอ้โหนะครับความเก่าไม่มีนะครับ คู่เหลงใครชนะครับ คู่เหลงเป็นฝั่งทางด้านของ ชลบุรีนะครับชลบุรีเอาชนะไปได้นะครับ ถ้าคาดพลาดโอกาสเข้ามารับชมก็ไปดูย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะครับช่องตะกร้อเดินสายนะครับ ไปตรงหัวนะครับ บี้ไหลเข้ามาตีหัวมาตรงตัวป๋าเตี้ยรับหนึ่งสองเข้าไปตีหัวโยงหลังอ้าวได้อีกหนึ่งแต้มนะครับขยับมาเป็นสามต่อหก สามแต้มทันนะครับ สามแต้มนี้ไม่ห่างนะครับตะกร้อเวรนี้นะครับ เสิร์ฟม้วนเดียวนะครับโอกาสที่จะไหลแซงก็มีนะครับเพราะว่าทางด้านของบี ตะกร้อน้องใหม่นะครับ ความเก่ายังไม่พอนะครับสามเจ็ดป๋าเตี้ยไล่ไป บี้ไหลหันหลังซันแบ็กยาวๆโอ้ยตะกร้อลงนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับอาวุธหลากหลายจริงๆนะครับกระโดดปาดฟาดกระทืบนะฮะ แอดเบลดีฮะนะ คุณอะไรเอ่ยสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับ แต้มหกต่อสามนะครับป๋าเตี้ย เปิดหัวไหลเข้าไปปาดเขียว เริ่มจะล็อกอยู่แล้วนะครับช่วงต้นเกมในป๋าเตี้ยขายังไม่เยืดนะครับการ control ลูกนะครับยังไม่นิ่งตอนนี้เริ่มจะนิ่งแล้วนะครับ สกอร์ตามหลังอยู่สามต่อเจ็ดนะครับขออภัยที่ขานแต้มผิดนะครับ เพจของป๋าเตี้ยก็ฟังไปด้วยกันเลยนะครับ แต้มสามต่อเจ็ดนะครับหงายเลขสี่ไปไหนท้ายคอร์ด ตีลังกาไหมเป้ไม่ข้ามนะครับได้แต้มสำหรับฝั่งป๋าเตี้ยพระรามสามนะครับ ไล่มาเป็นสี่ต่อเจ็ดเหลือสามแต้มทันนะครับ โอ้โหนะครับ <laughs> ถ้าถ้าเป็นนักมวยนี่ยืนมองพี่เลี้ยงแล้วมองมุมอย่างเดียวแล้วตอนนี้นะครับ <laughs> โอ้นะครับตอนนี้นะครับตะกร้อฝั่งทางสะพานแพงนะครับพี่เลี้ยงต้องเข้ามาปลอบแล้วนะครับสู้หน่อยสู้หน่อยนะครับไปตรงตัวนะครับจังหวะแรกหนึ่งสองไหลเข้ามาตีมาป๋าเตี้ยขาสั้นโอ้ยท่านผู้ชมนะ ป๋าเตี้ยต้องโทษท่านผู้ชมนะครับ <laughs> พอๆกันนะครับแต่ก็ เวทนะครับ ความเหนียวแน่นเนี่ยพอๆกันนะครับ ไม่ บน อะไรเนาะ ลองป๋าเตี้ยครับก็ว่าไปนะครับไม่อะไรนะไม่ผ่านป๋าเตี้ยครับอืมนะแต่ก็เวทนี้สูสีนะครับไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับฝั่งโน้นก็เสิร์ฟได้แต้มเหมือนกันนะครับขยับหนีไปเป็นแปดต่อสี่นะครับความห่างอยู่สี่ สี่แต้มนะครับ ไปเยี่ยมขยับให้ผมได้จังนะ แต้มแปดต่อสี่นะครับเสิร์ฟมาได้แต้มนี่นะครับเสิร์ฟกินเหมือนกันฝั่งโน้นนะครับ โอ้โหนะครับทางฝั่งป๋าเตี้ยไล่มาฝั่งโน้นก็หนีออกไปที่เกมเสิร์ฟนะครับ ป้าป๋าเตี้ยเนี่ยต้องไปเสริมความสูงมาอีกนิดนึงนะครับ <laughs> เก้าต่อสี่เกมอยู่สิบสองแต้มนะครับมาลูกนี้ตรงตัวนะครับต้องล็อกนะครับตรงตัวให้แล้วนะครับปาดหายนะครับ ฝั่งโน้นเขามีเกมเสิร์ฟนะครับสำหรับทางด้านน้องบี้นะครับ ส่วนป๋าเตี้ยนี่เกมเสิร์ฟไม่มีนะครับอาศัยความเก๋านะครับแล้วก็จังหวะการเข้าทำนะครับ โดนล็อกเกมเสิร์ฟจะอื่นอันหน่อยนะสำหรับป๋าเตี้ยนะครับหลังเท้าไปนะครับตรงตัว บี้ลำเลียงเข้ามาตีหัวโยงหลังนี่นะฮะขาสั้นแล้วโดนโดนหลังเรียบร้อยดีนะ <laughs> ทำหน้าเยเกเลยป๋าเตี้ยบอกว่าลูกมันโด่งหลังนะครับความสูงไม่ถึงนะครับ ตอนนี้ความห่างอยู่ที่ห้าแต้มสำหรับ ทางด้านน้องบี้นำนะครับ แต้มเก้าต่อสี่ตัดหน้าซ้าย ตะกร้อลูกนี้ออกนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับเอาแล้วครับโอกาสของป๋าเตี้ยต้องขยับแล้วนะครับ ถ้าไล่กดดันไปอีกนะครับห่างสักแต้มหรือสองแต้มในฝั่งโน้นนี่ออกอาการแน่นอนนะครับ บีไหลมาโอ้โหนะครับ กระโดดปาดดีนะครับ สอนรามเตะเบาะ ใครถามใครเนาะ <laughs> ป๋าเตี้ยนะครับถ้าป๋าเตี้ย เตะได้ประมาณนี้นะครับพี่สอนรามน่าจะกินนะฮะ น่าจะไม่ผ่านพี่สอนรามนะครับ ถ้าเป็นสอนรามนะครับสอนรามทีมงานผมก็สู้ป๋าเตี้ยยากนะครับถ้าเป็นสอนรามแพร่กษานะพี่สอนนะครับ ก็น่าจะ รู้สึกว่าเป็นต่อเขาอยู่นิดนึงนี่นะฮะเสิร์ฟมานะครับเขามีเกมเสิร์ฟนะครับ ขึ้นแท่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับเม็ดเดียวเกมนะครับ งานหนักของป๋าเตี้ยเลยนะครับ เม็ดเดียวเกมนะครับ สิบเอ็ดต่อสี่นะครับเกมได้ไหมไหลหน้าซ้าย ต้องนิ่งนะครับป๋าเตี้ยไหล ตีหัวยาวเกี่ยวได้ ลากเข้ามาบี้เดอะสตาร์โอ้นะไม่ใช่บี้เดอะสตาร์นะฮะบี้สะพานแพงครับตีหัวยังไม่ล้มป๋าเตี้ยหยอกนะครับหยอดหน้าเน็ตเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ ประชาชื่นชัดเจนครับนะฮะคุณอะไรเอ่ยคุณโมดนะครับแจ้งความชัดเจนเข้ามาขอบคุณด้วยนะครับ ป๋าเตี้ยคงเหลือแต่เกือบ <laughs> โอ้นะฮะโอกาสเป็นไปได้สูงเลยนะครับสำหรับป๋าเตี้ยพระรามสามนะครับ โดนนำห่างเยอะนะครับนี่นะฮะเขาเตะเขามั่นใจเลยนะครับกล้าลากเตะนะครับ เพราะว่าสกอร์นำห่างนะครับ ตอนช่วงที่ป๋าเตี้ยล็อกแต้มนะครับแล้วก็ขยับบี้มานี่ทางด้านฝั่งโน้นนะครับ ดูเหมือนนะฮะไม่มั่นใจนะครับมองหน้ามองหลังมองพี่เลี้ยงนะครับ หลังจากออกลูกเสิร์ฟก็มั่นใจเลยนะครับมาหน้าซ้ายป๋าเตี้ยรับไหลเข้าไปทันไหมไม่ทันเกมนะครับ เป็นฝั่งทางด้านของบี้นะครับแก้มือป๋าเตี้ยพระรามสามได้สำเร็จนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ต้องเปิดฟรีไทยด้วยกันนะป๋าเตี้ยนะ ต้องเปิดฟรีนะครับถึงจะมีโอกาสสู้นะครับป๋าเตี้ยบอกว่าเหลี่ยมนี้ยอมนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับจบการบรรยายเกมนะครับตัดไลฟ์สดไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมทางเพจนะครับเพจตะกร้อไฟเตอร์ของเรานะครับสวัสดีนะครับ